รีโวหัวเดียว 2.8 เพลาลอย ชุดแต่งเป็นแสนกับค่างวด 6,000 ครับพี่น้องเทาแลมโบด้วยจ้าพี่น้อง ชม จองให้ท่าน จองให้ท่านพี่น้อง จองให้ท่านมาเบิ้งมาเบิ้ง นะของดีของเด็ดอีกแล้ว ไอเสียมจัดให้นะเอาเบิ้งเลยนะสีเทาแลมโบกินี่ล้อแม็กเวลปาดนะขนาดรถคอก เจ้ายังแต่งให้ปานนี้บ่ไอเสมฮะเจ้ายังจัดเทาแลมโบนะ ปันนี่เลยบ่ไอเอามันก็ต้องปันนี่แหละเนาะ
สีนี่ปกติเป็นล้านเลยแม่นบ่
เป็นล้าน30 ล้านเทาแลมโบนี่นะ วันนี้ใครใครเอาขับได้นะ ลากหญ้าไออยากให้ขับแลมโบบ้างคันละ30 ล้านน่ะวันนี้เอาไปผ่อนแค่6,000นะเป็นไงรถคอก มาบ้านอื่นแต่งแบบว่า บ้านอื่นไม่ได้บริดาแต่บ้านอื่นแบบแต่งแบบเฉยๆอ่ะมันเฉยๆอ่ะมันไม่เหมือนรถไอ้อ่ะรถไอ้แม่งขนาดรถคอกไม่ยังสุดขนาดนี้ ขนาดรถคอกมึงยังแต่งขนาดนี้ดูเอาดูเอา คือทำอะไรไม่ต้องสุดอ่ะพี่น้อง ออกรถไปเขาจะได้หู้ว่าโอ้ รถซื้อบักเสียมันเนี่ยซื้อมา3 มือพังซะแล้วกันละ <laughs> หยอกหยอกหยอก
แต่งเต็มซื่อ
อ๋อซื้อมากับบักเสียมเนี่ยนะครับเวลาขับไอ้จอดข้างไฟแดงเนี่ยเฮ้ยนี่มันรถไอ้เสียมนี่หว่าเฮ้ย เห็นใน TikTok นี่เห็นใน YouTube นี่เห็นใน Facebook นี่แล้วก็ถ่ายลงมาเดี๋ยวแจกเสื้ออีก <laughs> มันได้เห็นรถกูแล่นข้างถนนแล้วจำได้อะถ่ายลงมาโมเมนต์ว่าซื้อรถไปแล้วก็ถ่ายรถเจ้าของแล้วไม่ได้นะพี่น้องนะ นะเบื้องเนี้ย นะชุดแต่งเป็นแสนนะอยากให้พี่น้องไปทำมาหากิน ถามว่าอ้ายทำไมต้องแต่งขนาดนี้ อ้ายทำไมต้องเอาใจ FC ขนาดนี้ นะถามว่าไอ้พวกนี้มัน ถามว่ากำไรมันอาจจะน้อย ทั้งแม็กใหม่ทั้งเพลาลอยใหม่คอกใหม่อะไรใหม่แต่ที่ไอ้ขายได้ไอ้ขายอะไร ไอ้ขายปริมาณนะ
ๆขายหน้าตาอ้าย
ขายหน้าตาผมนะเพลาลอยเบิกไม่โชคตีต้นถามว่าขายปริมาณคืออะไรไอ้ นะไอ้พวกนี้ขายแม่งกำไรบางๆนะมันไม่เหมือนขายเดิมๆกำไรเป็นแสน นะแต่นะการขายได้คืออะไร นะ FC ก็รู้คือกูรีวิวคันนึงกูขายรถได้20-30 คันมึงรีวิวคันเดียวมึงขายได้คันเดียวถามว่าเราเอาน้อยๆแต่เราเอาเยอะ อย่างเงี้ยต้องอย่างเงี้ยเอาท่อลั่นด้วยท่อลั่นด้วย ลั่นบ่ โอ้ยได้ สะเดิดชุดตั้งเป็นแสนคอกไหมนี่อย่าให้เบิ้ง ไม่อยากโฆษณาปะไหนได้ ไม่อยากโฆษนี่ขนาดไม่อยากโฆษณานะ นี่ขนาดไม่โฆษณานะถ้าโฆษณาขนาดไหนเอาเบิ้งสู เบิ้งวัยรุ่น เบิ้ง นี่มันกระทะยังกระทะเผาร้อยยัง เป็นล่อแววคิดเบิ้งกันแล้วกัน ไอ้ไม่ได้ใช้ของขี่กากเด้นะสังคังล้วนๆนะสังคัง ของใหม่ด้วยโชว์เมื่อกี้กี่ต้นขี่การก้มแล้วเก็บ
สี่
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 นะก้มเมื่อกี้เนี่ยกี่ห้าอ้วกแตกแล้วเมื่อกี้เนี่ยก้มไป3 รอบแล้ว
ก่อนนัดสิขึ้น
โซกสี่ต้นเบิกไหมบักไหนบ่พออยากได้6 ต้นเดี๋ยวกูใส่หลังรถอีก
เออ
บักไหนอยากได้12 ต้นเห็นคอมเมนต์ใต้คลิปทุกคลิปเลย เฮ้ยเดี๋ยวมึงไปเอา6 ล้อนะ <laughs> มึงเนี่ยเกินไป โอ้โหมึงจะใส่อะไร12 ต้นมันก็โอ้โหมันใส่ไม่ได้ มันใส่ได้แค่นี้เต็มที่ก็6แต่จะ12นะมึงซื้อ6 ล้อเถอะนะมึงไม่ต้องซื้อหรอกหัวเดียวไม่ซื้อ6 ล้อนะ ถามว่าถ้ามันใส่ได้ก็ใส่ให้แหละอะไรที่มันใส่ได้มันใส่ได้แต่ถ้ามันใส่มันเกินแล้วมันช่างมันทำไม่ได้คือตรงนี้
รถมันก็ขับมาได้
เอาไปถามไปช่าง ด่าอีกไอ้เหี้ยมึง
มึงกวนตีนเหรอ
ลูกค้าขอมา ใส่โชคเพิ่มให้อีกหน่อย ลูกสร้างก็มองหน้ามึงบ้าปะ
แล้ว พี่เสมกวนตีนเหรอพี่เสม
บักคนรีวิวเนี่ยก็บ้าพ่อแห้งนะ คนซื้อก็บ้านะ ช่างบอกว่ามึงไปซื้อ6 ล้อเลยนี่ จำคำช่างมา ถ้ามึงจะขนาดนี้บอกมันไปซื้อ6 ล้อเลยจะเอา12 ต้นมันโอ้โหเกินไปพี่น้องเอาแค่นี้ก็พอแล้ว แกงัวแกควายผลไม้รากไม้นี่ก็เหลือกินแล้วมึงแกไปเถอะมึงจะแล่นฮอด8 ตันมันบ่นะเอาแค่5 ตันก็พอ <laughs> พี่น้องเบาหยอกแต่มึงแกถึง8 ตันนะอย่าแกด้วยพี่น้องพัง นะนี่ช่างเต็มครับพี่น้องแค่ชุดสีนี่ ชุดสีตัวนี้เป็นเทาแลมโบนะก็จะหลายหมื่นอยู่นะ ก็ตีไป20,000 กว่าเพิ่งทำมาอุ่นๆเลยสียังไม่แห้งเลย <laughs>
อืม
เทาแลมโบ นะมาของเครื่องตัวนี้เป็น 2.8 ครับเลขไม้หลักหมื่นโลเด้อ นี่เป็นไงเป็นไง
อะไรเอ่ย
เบรกไงเบรกลม เบรกลมแล้วก็ปั๊มลมด้วยเวลาบีบแต่เปิดตัวมาแล้วนะเวลาเบรกนี่ เบรกมันอยู่เพราะว่ารถพวกนี้มันแรงตอนเดียวมันแรง ไอ้แบบความปลอดภัยแม่งเวลาที่เบรกมือมันจะไม่ค่อยอยู่ถ้ารถตอนเดียวนะเบรกเวลาเบรกมันก็ต้องใส่ตัวนี้ช่วยไงมันจะได้เบรกอยู่เหมือนไม่รถ10 ล้อเห็นบ่ เวลาเห็นรถ10 ล้อเบรกตามไฟแดงบ่มันเวลาเขาจอดอยู่ดากไฟแดงบ่จอดปุ๊บติดจอดไฟเขียวพอไฟเหลืองไฟแดงปุ๊บเราเบรก10 ล้อน้ำดากมามึงยันถึงต่ำบ่เสียงมันเบรก
อืม
ฟู ฟู โอ้ยเสียวดากแล้วเสียวดากอีกนี่นะครับเขาเลยใส่ตัวนั้นแหละใส่มานะมันจะได้เบรกอยู่นะนี่ของดีกันเลยกับของให้ของดีนะนี่ให้ของดี นะอ้าวซื้อแล้วสูปานนี้ก็ญาติกันแล้วนะ สั่งจองได้ไม่ต้องห่วงได้รถทุกคนรีโว 2.8 ฟรีดาววัยรุ่นสร้างตัว นะคลิปเดียวขายทั้งปี <laughs> อย่าแชร์เลยนะสูเดี๋ยวกูหารถหาไม่ได้นะเอาสักล้านวิวก็พออย่าแชร์เยอะขอร้องอย่าแชร์เยอะเดี๋ยวคนเห็นกูหลายนะ
เดี๋ยวกูดังเกินไป
เดี๋ยวคนเห็นกูหลายเดี๋ยวกูจะเฮ็ดรถไม่ทันคือปัญหาในช่างด่ากูอีกว่า มึง ขายเบาๆหน่อยไอ้เสมขายเบาๆหน่อย อ้าวปีแรกไอ้พันแค่ 6,000 หลังจากนั้นพัน 10,000นะตัวไม่ล่าสุดเด้อนะสั่งจองเอาอีกแล้ว นะเอาอีกแล้วขนาดจองมึงก็ยังจัดโปรอีก ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนบัตรประชาชนใบเดียวจัดได้ทุกอาชีพแค่นั้นพอ add ไลน์กดลิงก์ส่งบัตรเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาจองผ้าอะไรเอาสลดไป 20,000บอกแค่นั้นพ่ออย่าเสียงดังเดี๋ยว ไม่หารถมาได้ <laughs> เอ้าชาไปวัยรุ่นออกรถ0 บาทคอกเพลาลอยวิ่งทำกินเอาไปแกง่วแกควายเทาแลมโบครับพี่น้อง แก้วมึงจะได้เห็นเทาแลมมึงจะได้เห็นรถแลมโบกินี่แกง่วให้ข้าวนี่แหละครับพี่น้อง